เอาแล้วไง ทัวร์ลงจนได้ หลังมดดำคชาภา สารภาพเรื่องซันนี่ยูโฟร์โทรมาขอออกรายการ กลายเป็นเรื่องราวดราม่าขึ้นมาทันทีค่ะ หลังพิธีกรชื่อดังอย่างมดดำคชาภา ได้พูดถึงเรื่องราวของซันนี่ยูโฟร์อดีตนักร้องบอยแบนด์ดัง เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน หลังป่วยเรื้อรังมานานหลายเดือน และกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งในรายการแฉมดดำได้เปิดเผยว่าซันนี่เคยมาออกรายการเมื่อต้นปี 2560 มดดำยังบอกต่ออีกว่าไม่นานมานี้ซันนี่เพิ่งมาบอกว่าเธอดูดวงแล้วนะ ขอมาออกรายการหน่อยได้ไหม ตอนนั้นมดดำก็ตอบไปว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนในระหว่างนั้นพิธีกรร่วมอย่างน็อตวรฤทธิ์ก็พูดเสริมต่อว่าด้วยคิวต่างๆนานาของลูกค้าเราด้วย แต่จังหวะนั้นมดดำก็ได้ปฏิเสธพร้อมพูดต่อว่าไม่หรอกพูดตรงๆคือเราไม่ดีเองเพราะไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรต่างหากจากประเด็นดังกล่าวค่ะทำให้มีชาวเน็ตบางคนเกิดดราม่าถึงเรื่องนี้ในทำนองที่ว่ามดดำบอกว่าไม่รู้จะให้ซันนี่ยูโฟมาออกรายการด้วยคอนเทนต์อะไรตอนที่เขามาขอออกรายการตอนไม่มีรายได้เรื่องความเชื่อดูดวงคุณน็อตวรฤทธิ์ยัง innocent กว่าเขายังคิดว่าที่มดดำไม่ได้ให้ซันนี่มาออกรายการเพราะคิวรายการลูกค้าแน่นที่หมอปลายหมอกีดหมอช้างขยันให้มาออกรายการจังหรือมดดำเห็นว่าคนเหล่านั้นมีชื่อเสียงกว่าเลือกปฏิบัตินี่หรือหมอดูคนอื่นๆที่มาจ่ายเงินให้รายการมดดำพูดไปเรื่อยขัดความน่าเชื่อถือลำเอียงเลือกปฏิบัติพอเขาตายไปเพิ่งมาเห็นคุณค่าเขาซึ่งก็มีคอมเมนต์บางคนได้บอกต่อว่าแต่มดดำเขาต้องคิดถึงคอนเทนต์ด้วยนะว่าจะน่าเบื่อหรือสนุกเขาต้องรับฟังเสียงจากสปอนเซอร์และทีมงานรายการไม่ใช่ของเขาคนเดียวแต่เราในฐานะผู้ชมไม่ได้อยากดูดาราเพราะความสงสารเราอยากดูดาราที่น่าสนใจและถ้าจะต้องสงสารทุกคนหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ